มันคือตัว แต่ไม่มีหัว ทุกคนคะ โมโหมากเลย เพิ่งถ่ายคลิปเสร็จเมื่อกี้แล้วมีคนโทรมา ตอนนี้มัน 3 ทุ่มจะครึ่งแล้ว มีคนโทรมาส่งของ อยากรู้จังว่าคนที่ส่งเนี่ย แกล้งส่งที่อยู่ผิดหรือจงใจส่ง เรามาเปิดกันค่ะ เปิดให้รู้ไปเลยว่ามันคืออะไร มิ้งแกะออกมาแล้วแหละ อารมณ์ถึงได้เดือดขนาดนี้ นี่เลยเพื่อนๆ ตรึนมันคืออะไร มิ้งไม่รู้ เพราะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก เดือดมาก เดือดมาก ทำไมส่งมานี่อยากให้รู้ใช่ไหมว่าแอบซื้อของเล่นนะฮะ ไหนดูซิมันคืออะไร
เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะทำไมมันเป็นตัวใหญ่ๆด้วยอะเฮ้ย แกะของเขาพังทำไงเนี่ยเฮ้ยมันแกะไงอะ
เฮ้ย จะพังไหมอะ เอาออกไงอะเฮ้ย อะไรอะ คืออะไรอะ ไม่มีแค่นี้ อ่ะ ติดสกอตเทปมาด้วยค่ะ อะไรอะ อุ้ยทำไมมันเหนียวอย่างเงี้ยอุ้ย มีหัว มีตัว มันคือโมเดลแน่ๆเลยเพื่อนๆ ไหนดี ดูจากหน้ากล่องนี่คือ จาก Star Wars ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีมั้งเนี่ย Darth Vader แต่เนี่ย คืออะไรอะ ทำไมมันแยกส่วนมาเป็นเงี้ย คือเราต้องต่อไงอะ แอบต่อเลยไหม แอบต่อเลยไหม แต่เนี้ยอยากรู้ราคามากกว่าว่ามันกี่บาท แอบไปซื้อมาเท่าไหร่ ใครรู้ราคาตัวเนี้ย คอมเมนต์ให้มีข้างล่างหน่อยค่ะ ว่ากี่บาทจะได้ไปตามเก็บตังค์ถูก ว่าแต่มันเปิดยังไงอะ แล้วจะพังไหมอะ ทำไมมันแยกหัวแยกหางมาเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีสกอตเทปอะทุกคน มา เหนียวด้วยจ้ะ อยากส่งมาผิดดีนัก เล่นเองก็ได้ ขโมยเล่นเลยละกัน เกือบไปแล้ว ไหนดู อะไรเนี่ย มันคือชิ้นอะไรอ่ะ มีหลายชิ้นใช่ อุ้ย มันคือตัว แต่ไม่มีหัว ทำไมมาเป็นอย่างนี้ แล้วนี่ล่ะ เฮ้ หัวของ Darth Vader ไหนดีต่อยังไงอ่ะ ต่อไม่เป็นอ่ะ ไหนอ่ะ อุ้ยมันจะได้ปะเอ้ยลงล็อกแล้วทุกคน แล้วไงต่ออ่ะ คือมันมีอะไรมาบอกบ้างว่ามันควรทำไงอ่ะ เฮ้ยนี่ไงมันมีบอกอยู่ อันนี้คือชิ้นที่
ชิ้นที่เท่าไหร่วะ ชิ้นที่2แล้วก็มันบอกว่า ให้
ตกไอ้ผ้านี้เหรอ กับอันไหนอะ ตรงไหนวะ ตรงนี้ที่เอว อุ้ย จะทำของเขาหักไหมเนี่ย ทำไงอะ อย่างนี้ได้ไหมอะ มันได้อย่างนี้แล้วทุกคน แต่ว่ามันจะสนิทกันไหมอะ อะไรต่อ เราต้องมีอะไร เราต้องมีอะไรต่อ ไอใหญ่ๆเนี่ยนะ มันคือผ้าคลุมปะ โคตรใหญ่ ใหญ่กว่าหน้ามิ้งอีก เฮ้ย แต่ว่ามันต้องต่ออะไรก่อนหรอ สงสัยต้องถอดหัวก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้คือมั่วเลยนะ ชึบ จึ๊บ อ่ะ เฮ้ย ได้แล้ว ยังไม่มีหัว นี่ เราเตาหัวก่อน อึ๊บ ยืบ นี่ เฮ้ย ขาดอะไรไปเปล่าวะ
ดาบไง อยู่ไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ หาดาบก่อนนะ อยู่ในนี้ปะวะเฮ้ย อยู่ในนี้ทุกคน เฮ้ย ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว มันต้องดีแน่เลยอะ เฮ้ย แต่ว่า มันดีแล้วตัวใหญ่ขนาดเนี้ย แต่ว่ามันกี่บาท นี่ไม่รู้ราคา อยากรู้อะ น้อง search ว่าอะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันเหนียวทุกอันเลยอะ
นี่ไงดาบ นี่ไงฐาน มันต้องเอาไปยืนยังไงอะ ยืนยังไงอะ ยืนยังไงอะ อย่างนี้หรอ อย่างนี้หรอ ใช่ไหมอะอุ้ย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  มันจะพังไหมอะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องไงอะ ใช่ไหมอะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยได้แล้ว นี่ Darth Vader สรุปคือ Darth Vader จาก Star Wars นะทุกคน พร้อมดาบ แทรน มาแล้ว ว่าแต่ดาบมันติดยังไงฮะ ลองก่อนนะลองก่อนนะทุกคนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ไหมอ่ะ ทำไงอ่ะทำไมเป็นอ่ะ ทำไมเป็นอ่ะ ถ้ามันพังอ่ะทำไงอ่ะ กลัว ทำไงอ่ะ บอกว่าให้เอาเสียบอ่ะ เสียบยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมอ่ะ มันใช่ไหมอ่ะทุกคน อุ้ยได้แล้ว ทะแดนเสร็จแล้วทุกคนสรุปแล้วมันคือ Darth Vader ตัวใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าหน้ามิ ว่ามันก็สวยดีอะแต่สวยขนาดเนี้ย มันราคาเท่าไหร่กันแน่ ฮะ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้ราคา แต่ก็สวยดีนะ งานดีเลยอะ วันเนี้ยแอบเปิดของเล่นของไอ้อ้วนมันแหละ แต่อยากรู้ราคาว่าเท่าไหร่ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้มิ้งข้างล่างหน่อยนะว่าราคาเท่าไหร่จะได้ไปตามเก็บถูก ถ้าอยากให้มิ้งเล่นหรือว่ารีวิวอะไรคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมิ้งกับมิ้งด้วยนะบ๊ายบายเดี๋ยวไปตามเก็บตังค์ก่อนเนี่ยว่ากี่บาท